ลักษณะการเคลื่อนที่แนวตรงก็จะเป็นหนึ่งมิติอย่าง ดูนะถ้าเราคิดภาพว่าวัตถุตกลงมาจากที่สูงก็ ตกลงมาในแนวดิ่งใช่ไหมก็อยู่แค่ในถ้าเราเทียบเป็นพิกัด x y เนาะ วัตถุตกลงมาจากที่สูงก็ ตกลงมาแค่ในแนวแกน y ถูกไหม เราปาวัตถุขึ้นไปตรงๆแล้วก็ตกลงมาตรงๆก็ เป็นแค่แนวแกน y เหมือนกัน รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเป็นแนวแกนอะไร แกน x ใช่ไหมครับ นะ ดู นี่คือการเคลื่อนที่แนวตรงลักษณะเป็นหนึ่งมิติ แล้วก็ ไปตรงๆปริมาณที่เกี่ยวข้อง ต่อไปพี่จะเขียน ปริมาณ หรือตัวแปร ที่ใช้นะ ก็จะมี S U V T S คืออะไร เงียบเลยเงียบเลย S คือ ระยะทางU เท่ากับ ความเร็วต้น V ความเร็วปลาย T เท่ากับเวลา ระยะทางมีหน่วยเป็น เมตร ความเร็วต้น เมตรต่อวินาที S U V ลืม A ขอโทษ ลืม A A เท่ากับ ความเร่ง หรืออัตราเร่ง เอาไปก็เมตรต่อวินาที เหมือนกัน เวลาก็คือวินาที อัตราเร่งล่ะ ความเร่งอะไร เมตร ต่อวินาทีกำลังสองถูกไหม กำลังสอง อันนี้คือที่เราต้องรู้นะ ทีนี้เรามาดู ในส่วนของ ระยะทางก่อน มาดูเรามาทำความเข้าใจกับตัว S ตัวนี้ก่อนนะ ตัว S ตัวนี้S เนี่ยมันก็มีทั้งอะไร ระยะทาง และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การกระจัด ระยะทางก็คือ S การกระจัดก็คือ เวกเตอร์ S อย่าสับสนนะ S กับเวกเตอร์ S นะ ระยะทางคือ ระยะทางที่วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่ ส่วนการกระจัดคือ ระยะที่ลากจาก จุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายในแนวเส้นตรง เดี๋ยวพี่จะซ้ำเรื่องของเวกเตอร์เมื่อวานให้ใหม่เรามาดู ง่ายๆเลย นี่คือถนนใช่ไหมพี่เคยว่าไปแล้วนะรอบหนึ่ง และนี่ก็คือโรงเรียน ตัวเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเราเดินไปโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวพี่กำหนดตรงนี้ก่อนเป็น4 กิโลเมตรอันนี้ก็เป็น3 กิโลเมตร ถ้าเราเดินไปโรงเรียนธรรมดาตรงๆอ่ะปั๊บอย่างนี้ไปตามถนนนะ เราจะใช้ ระยะทางในการเดิน ระยะทาง วงเล็บ s เราจะใช้ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่7 เมตรใช่ไหม ระยะทางเท่ากับ7 เมตร พูดได้นะเปิดไมค์คุยได้นะ เราจะใช้ระยะทางเท่ากับ7 เมตร แต่ ถ้าเราเดินลัดทุ่งไปเลย เดินลัดมาเลยปั๊บมาทางนี้ตึ๊บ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  เราไม่เดินตามทางที่เขาทำให้ เราจะใช้ระยะทางเพียงแค่เท่าไหร่ สูตรหา อะไรนะสามเหลี่ยมอ่ะ ก็จะเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองถูกไหมพี่ให้นี้เป็น a อันนี้เป็น b แล้วให้นี้เป็น c แล้วกัน ก็จะได้เป็น 10เป็น c ก่อน c กำลังสองบวก3กำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสอง16บวก9เท่ากับ c กำลังสอง16บวก9ได้25ก็เท่ากับ c กำลังสองเท่ากับ25เราก็ใส่ square root ทั้งสองข้าง square root c กำลังสองเท่ากับ square root 25ดังนั้น c ก็เลยเท่ากับ5โอเคไหม นี่ระยะทางเป็น7 เมตรแต่การกระจัดเป็นเท่าไหร่ เอ้ยระยะทางไม่ใช่7 เมตรสิ7 กิโลเมตรขอโทษ ระยะทางคือ7 กิโลเมตรใช่ไหมแต่การกระจัดการ กระจัดวงเล็บเวกเตอร์ s เท่ากับ5 กิโลเมตร ดูนะ มันไม่เหมือนกันนะระยะทางกับการกระจัดดูดีๆนะ ต่อไป เพื่อให้เราเข้าใจมากกว่าเดิม พี่จะ ยกตัวอย่างตัวอย่างเนี้จะเป็นตัวอย่างที่ใช้ในการยกตัวอย่างกันทุก ติวเตอร์ทุกสำนักติวนะเขาก็จะ วงกลมเนาะ นี่ วงกลมนี้มีรัศมีทั้งหมด พี่ให้รัศมีเป็น7 เมตรนะ พี่ให้รัศมีเป็น7 เมตร ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นเดินนะ ตัวละครอยู่ตรงนี้ วงกลมรัศมีเท่ากับ7 เมตร พี่ถามว่าถ้า เราเดิน ครบ1รอบ จะได้ระยะทางเท่ากับ เท่าไหร่ เดี๋ยวลืม เมื่อเดินครบ1รอบแป๊บนึงนะ เมื่อ เดิน ครบ1รอบ ในกรณีเมื่อเดินครบ1รอบ1ระยะทาง วงเล็บ s ธรรมดานะเท่ากับ เท่าไหร่2การ กระจัด เวกเตอร์ s เท่ากับเท่าไหร่ เนี่ยดูนะตัวละครนั้นเนี่ยเริ่มตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เดิน ปึ๊บรอบวงกลมเนี้ยเดินรอบ วงกลมนี้ไป1รอบ รัศมี7 เมตรเนี่ย ที่ถามว่าจะได้ระยะทางในการเดิน เท่ากับเท่าไหร่ ระยะทางหายังไงระยะทางในการเดินก็คืออะไรเส้นรอบวงใช่ไหม สูตรเส้นรอบวง เส้นรอบวง ดูนะ ระยะทางเนาะในที่นี้ระยะทางของเรา เท่ากับ เส้น รอบวง ทีนี้เราก็ มาดูว่าเส้นรอบวงหายังไงเส้นรอบวง ให้เลือก1พาย r กำลัง2 2 2พาย r อันไหนคือสูตรในการหาเส้นรอบวงครับ จำได้ไหมเอ่ย เปิดไมค์ตอบได้นะ สูตรในการหาเส้นรอบวงก็คือสูตรที่2นี่นะ วิธีการจำที่ง่ายที่สุดเลยนะก็คือ ให้เราดูตรง เลข2เนี่ยเห็นไหมเลข2เลข2ของเราเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนทริคในการจำเนี่ยเลข2ของเราเนี่ยไหมมันอยู่คนละที่กันใช่ไหม ให้เราคิดภาพว่า r เนี่ยมันมีหน่วยเป็น พื้นมันมีหน่วยเป็นความยาวใช่ไหมอย่างเช่นมันเป็นเมตรอย่างเงี้ย สมมติ r เป็นเมตรใช่ไหม r มีหน่วยเป็นเมตร อย่างนี้ แล้วเมื่อเราเอา r มายกกำลังสองมันก็มีค่าเท่ากับอะไร มีค่าเท่ากับเมตรกำลังสองด้วยถูกไหมซึ่งเมตรกำลังสองเป็นหน่วยของ พื้นที่เมตรกำลังสองก็คือตารางเมตรเป็นหน่วยของพื้นที่ ส่วนตัวนี้มันเป็น r เดียวถูกไหม r เดียวก็คือหน่วยของความยาวดังนั้น2 pi r จะเป็นสูตรในการหา เส้นรอบวงและ pi r กำลังสองก็เป็นสูตรในการหา พื้นที่ อันนี้ต้องใช้นะ pi r กำลังสองเนี่ยเราต้องใช้ในการคำนวณ ปริมาตรกระบอกสูบอะไรพวกนี้ด้วยแต่มันจะเป็นตัวแปรคนละอันกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือรัศมีในการเอามาคิดตัวแปรนั่นแหละ ทีนี้เรามาดู เส้นรอบวงเท่ากับ2 พายคูณ r r ของเราคือ7เมตรใช่ไหมเท่ากับ เอานี่เอาง่ายๆนะ2คูณ 3.14 คูณ7กดเครื่องคิดเลขก็จะออกมาเป็น2คูณ พายคูณ7เท่ากับ 43.98 เราก็ปัดเป็น 43.99 ก็คือ 44 นะประมาณ 44 เมตร แสดงว่า ที่เป็นประมาณเอาเท่ากับไปเลย เส้นรอบวงก็จะได้ S ไม่ S เนี่ยจะเท่ากับ 44 เมตร ซึ่ง 44 เมตรนี่คือระยะทางถูกไหม ระยะทาง ที่ใช้ในการเดิน ต่อมาพี่ถามว่าการกระจัด เท่ากับเท่าไหร่ การกระจัดที่เรานิยามไว้ก็คืออะไร ระยะทางที่ลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายถูกไหม แล้วทีนี้เนี่ย เราลากมาละเราก็ลากเรามาดูลากดูการกระจัดปั๊บ ลากไม่ได้เนาะการกระจัดมันเป็นวงกลมอ่ะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเราเนี่ยเป็นยังไงเป็นจุดเดียวกันถูกไหม จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกัน ดังนั้นการกระจัดของเราก็มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ เร็ว ห่างจากเขาก็มีค่าเท่ากับ0นั่นเองได้ยินพี่หรือเปล่าเนี่ยทำไมเหมือนไม่ได้ยินหรือเปล่าทำไม ได้ยินพี่ไหม เปิดไมค์ตอบพี่คนหนึ่งซึ่งได้ยินพี่หรือเปล่าเนี่ย
ได้ยินครับ
อ๋อโอเคก็ช่วยกันตอบด้วยเนาะ จะได้เข้าใจเดี๋ยวไปเรียนในห้องมันจะไม่เข้าใจเอา เดี๋ยวจะได้ drop เหมือนรุ่นพี่พวกเอง drop เรียนกับน้องอายนะเว้ย อ้าวมา อันนี้คือทำความเข้าใจเรื่องระยะทางกับการกระจัดนะ ต่อไปเรามาดู เรื่องของความเร็ว อัตราเร็วและความเร็ว ขออย่าไม่ลบดีกว่า ไว้เผื่อได้อัปโหลดให้ทีหลัง เรามาดู S กับ U เนี่ยก็คือตัวเดียวกันโอเคไหมก็คือความเร็วเอ้ย sorry V กับ U V U U V ดีกว่า U V สองตัวนี้คือตัวเดียวกันนะ คือตัวเดียวกัน สองตัวนี้คือตัวเดียวกัน เป็นความเร็วอัตราเร็วเหมือนกันความเร็ว อัตราเร็ว เหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่ u กับ v เนี่ย u เป็นความเร็วต้น v เป็นความเร็ว ปลายนะครับ ทีนี้เนี่ย u กับ v เราคิดแค่ v เนาะ v คือความเร็วคิดแค่นี้พอ v เท่ากับ อัตราเร็ว เวกเตอร์ v เท่ากับอะไร ความเร็วv คืออัตราเร็วเวกเตอร์ v คือความเร็วหาไม่เหมือนกันนะหาไม่เหมือนกันนะ เรามาดู สูตรในการหา อัตราเร็วก็คือ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t แต่สูตรในการหาความเร็วก็คือเวกเตอร์ v เท่ากับอะไร ที่มีเวกเตอร์เหมือนกันก็คือเวกเตอร์ s ใช่ไหม ส่วนด้วยเวลา เห็นไหมมันจะต่างกันนะที่ใช้ในการหา รู้แค่นี้พอ v ในการเคลื่อนที่แนวตรงจะมี v แค่สูตรเดียวนะส่วนการเคลื่อนที่ใน วิธีโค้งอะไรเงี้ยแนวโค้งอะไรเงี้ยการเคลื่อนที่วงกลมเนี่ยมันจะมี2แนวแกนให้คิดแต่ตอนนี้เราคิดแค่แกนเดียวก็คือ มันจะมีสูตรแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ นี่คือให้ทำความเข้าใจเนาะ ไม่เหมือนกันนะ ต่อไป การหา v เนี่ยก็จะมีการหาอยู่ v ก็จะมี3แบบคือ v คงที่ v เฉลี่ยแล้วก็ v ณขณะใดๆอีก ซึ่ง มันก็แค่การเปลี่ยนเวลาการเอาเวลาการเอาความระยะทางณขณะนั้นมาคิดเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก ทีนี้เรามาดูต่อไปก็คือ อีกตัวหนึ่งเหลือ a กับ t a นี่คือ อัตราเร่งหรือความเร่งถูกไหม อัตราเร่งหรือความเร่ง ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันอีกนั่นแหละถูกไหม เรามาดู แต่ความเร่งเนี่ยจะมีทิศนะความเร่งจะมีทิศความเร็วก็มีทิศเหมือนกันเพราะมันขึ้นต้นด้วยคำว่าความ คำว่าความเนี่ยก็คือจะเป็นเวกเตอร์นะน้องๆความเร็วเป็นเวกเตอร์ อัตราเร็วเป็นสเกลาร์ นะครับ เรามาดูต่อไปตัว A ความเร่ง ความเร่ง ความเร่งคืออะไร ความเร่งคือการเปลี่ยนแปลงความเร็วณ เวลาเนี่ยความเร็วที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลา เราหาความเร่งได้จากอะไร A เท่ากับ ความเร็วที่เปลี่ยนไปก็คือ v 2ลบ v 1ก็คือความเร็ว ปลายลบความเร็วต้นว่ามันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ แล้วส่วนด้วยเวลาที่ใช้ หรือจำสั้นๆก็คือเดลต้า v เห็นไหม ความเร่งคือ ความเร็วที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลา นะครับ ความเร็วที่เปลี่ยนไปในหน่วยเวลาหรือเดลต้า v ส่วนด้วย t อย่างเช่นนะมีตัวอย่าง พี่ลืมไปว่าถ้าเป็นฟิสิกส์ของมหาลัยเขาจะไม่ใช้ v กับ u เขาจะใช้ v vf กับ vi แทนนะก็คือจะตัด v และ u ออกอะแต่จะนับเป็น v ถ้าในระดับ อุดมศึกษานะก็คือจะเป็น vi ย่อมาจาก initial velocity ก็คือความเร็วเริ่มต้นส่วน VF นี่ความเร็วเริ่มต้นก็คือความเร็วต้นไงถูกไหมต่อไป VF ก็คือ final velocity ความเร็วสุดท้ายนะมันจะเขาจะใช้ VI กับ VF นะเขาจะไม่มี U กับ V นะอาจารย์จะไม่สอน U กับ V ให้เรานะอันนี้พี่เขียนให้มันจำง่ายเฉยโอเคไหมเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตเปลี่ยนเป็น VF กับ VI แทนแล้วกันจะได้เหมือนที่อาจารย์สอนVF ลบ VI ส่วน T โอเคเนาะ F มาจาก final ก็คือสุดท้าย I มาจาก initial ก็คือเริ่มต้นโอเคไหมทีนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์นะรถยนต์คันหนึ่งทำไมรถยนต์ได้ท้ายยาวกว่าหน้าวะรถยนต์คันหนึ่งนะเริ่มเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งนะจุดหยุดนิ่งก็คือ v อะไร vi ใช่ไหมความเร็วเริ่มต้นเท่ากับ0และไต่ระดับความเร็วไปจนถึง20v สุดท้ายก็คือ vf เท่ากับ20เมตรต่อวินาทีภายในเวลา t นี่ตัวอย่างโจทย์นะภายในเวลา t เท่ากับ10วินาทีดูนะภายในเวลา t เท่ากับ10วินาทีพี่จะให้ลองคิดจงหาอัตราเร่งความเร่งเท่ากับเท่าไหร่จากสูตรที่เรามีสูตรเดี๋ยวพี่ระบายสีให้นี่คือสูตรที่เรามีนะเราก็ใช้จากอะไรความเร่งเท่ากับ vf ลบ vi ส่วนด้วย t เราก็จะได้ว่าเป็นเท่าไหร่20เมตรต่อวินาทีลบ0เมตรต่อวินาทีส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย10วินาทีถูกไหมแล้วเราจะมารู้ว่าทำไมมันถึงเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองเดี๋ยวเรามารอดูเราได้อัตราเร่งเป็นเท่าไหร่ได้ a เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย20ลบ0ก็เป็น20ใช่ไหม m ส่วน s หารด้วย 10 s ก็จะเท่ากับ a จะเท่ากับเท่าไหร่
2ค่ะ
2เมตรเห็น s ไหม s ตัวเนี้ยที่จริงลักษณะการเขียนมันจะอยู่อย่างนี้20 m ต่อ s ในเมื่อมันอยู่อย่างนี้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนถูกไหม พอตัวเลขตัดกันปั๊บมันก็จะเหลือ20ส่วนด้วย s กำลังสองเอ้ย2เมตรส่วนด้วย s กำลังสอง มันก็เลยเป็นที่มาของ หน่วยของความเร่งก็คือ2เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ลักษณะเนี้ยคำว่า2เมตรต่อวินาทีกำลังสองอ่ะนี่คือ อัตราเร่งเฉลี่ยนะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ความเร็ว จะเพิ่มขึ้น2ทุกๆจะเพิ่มขึ้น2เมตรต่อวินาทีทุกๆ1วินาที ก็จะกลายเป็นว่าที่วินาทีที่สมมติเราใช้เวลาตรงนี้ทั้งหมด10วิใช่ไหมความเร็วจะไปแตะ20อัตราเร่งเป็น2นี้ใช่ไหม หมายความว่าวินาทีที่1อ่ะ ความเร็วจะกลายเป็นเท่าไหร่ ในเมื่ออัตราเร่งเป็น2เมตรต่อวินาทีกำลังสองวินาทีที่1ความเร็วกลายเป็น2ถูกไหม วินาทีที่2ความเร็วกลายเป็น4งงหรือเปล่า พอวินาทีที่4ความเร็วก็กลายเป็นเท่าไหร่8ถูกไหม นั่นคือเหตุผลใครเคยได้ยินในกฎหมายที่ว่าห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าไหม ใครเคยได้ยินบ้าง เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าทำไมมันการยิงปืนขึ้นฟ้าถึงผิดกฎหมาย สมมติน้องยิงปืนขึ้นฟ้าใช่ไหม ความเร็วลูกกระสุน ที่ปากกระบอกปืนอ่ะเนาะน้องยิงไปด้วย ความเร็ว เท่าไหร่ดี ความเร็ว600 เมตรต่อวินาที ความเร็วที่ปากกระบอกนะ600 เมตรต่อวินาที แล้วน้องแล้วมี ความเร่งแรงดึงดูดของโลกนะ G เท่ากับ ให้ประมาณเป็น10นะพี่จะประมาณเป็น10จะได้คิดง่ายๆเมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้ลักษณะนี้หมายความว่าอะไร ความเร็วจะลดลงไป10ทุกๆ1เมตร ความเร็วน้องจะลดลงไป10กลายเป็นว่าที่ความเร็ว0 v เท่ากับ0เนี่ย น้องขึ้นที่น้องกระสุนของน้องขึ้นมาสูงเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เวลากระสุนตกลงมา เมื่อกระสุนตกลงมาที่ระดับความสูงเท่าเดิมเนี่ย ที่จะอธิบายไงเข้าใจ ความแรงที่กระสุนมันตกลงมาจากฟ้าน่ะมันจะแรงเท่ากับการที่เรายิงออกจากปากกระบอกปืนเข้าใจไหม มันเหมือนกับว่าเรายิงปืนใส่คนตรงๆเลย ลักษณะมันประมาณนั้น แต่มันยัง ไม่ถึงขั้นที่พี่จะสอนให้น้องเข้าใจได้วันนึง บางคนยังไม่เข้าใจ ช่างมัน วันนี้เราได้เรื่องของตัวแปรที่เราใช้ในการคำนวณมาแล้ว ก็คืออะไร S U S ที่ระดับมหาลัยมันจะมีแค่นี้นะ S V A T มีแค่นี้แหละนะถ้าในระดับมหาลัย เนาะอันนี้ โอเคจบเรื่องของ ตัวแปรไปแล้ว ทีนี้พี่จะมาให้ดูตัวอย่างโจทย์นะที่ใช้ เรื่องของการเคลื่อนที่แนวตรงจะมีตัวอย่างโจทย์อยู่เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กัน เดี๋ยวพี่หาโจทย์ก่อนแป๊บนึง จะลองหาโจทย์ เวลาจะหมดแล้วเนี่ย เวลาเหลือ6 นาทีเอง ไม่ทันนั้นเนี่ย โอเคเดี๋ยวพี่พาทำโจทย์พรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่า พี่จะไปทำอย่างอื่นด้วยเนาะ โอเควันนี้พี่คงจะ ได้แค่อธิบายตัวแปรที่เราจะใช้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะหาโจทย์มาพาทำนะเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงแล้วก็จะต่อเรื่อง การเคลื่อนที่ อีกรูปแบบหนึ่งคือการเคลื่อนที่ ใน2มิติ การเคลื่อนที่2มิติก็จะมีการเคลื่อนที่แบบ projectile การเคลื่อนที่ ใน แบบ simple harmonic อย่างง่าย อะไรทำนองนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะต่อให้ นะเพราะว่าถ้าเรารู้แค่การเคลื่อนที่แนวตรงอ่ะ มันจะ ไม่พอนั่นเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะ สอนเรื่องการเคลื่อนที่ ใน2มิติแล้วก็จะพาทำโจทย์ ถ้าเราเรียนเรื่องการเคลื่อนที่2มิติเข้าใจก็จะทำให้เราเข้าใจ ง่ายขึ้นในรายวิชาฟิสิกส์นะโอเคสำหรับวันนี้ก็พี่คงจะพอแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะอัปโหลดคลิปนี้ลงไปใน YouTube เหมือนเดิมนะครับ โอเค